อันนี้เจียวซื้อที่เถาเป่ามานะคะ
นี่ผม
ชีชีอันนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูในมือถือเดี๋ยวจะบอกราคาให้
哎呀，不是放这里。
นี่แล้วมาม่ามีของขวัญให้ด้วยนะ小雪，你运气好好，笑一下，耶！
วันคริสต์มาส
<laughs> นี่ พอดีใกล้จะ คริสต์มาสนะคะ ก็เลยซื้อของตกแต่งซื้อของเล่นนิดนึงมาให้เด็ก คือไม่ได้บอกไว้ก่อนนะ อันนี้หมวดซื้อมาเป็นของผู้ใหญ่ทำไมเล็กๆอย่างนี้ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอกใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราลองดูว่าเด็กมันจะเป็นยังไง 嗨，嗨，小朋友们，
啊！你从哪儿来的？
小雪，
你从哪儿来的，圣诞帽？
妈妈ใส่อะไร
黄山的口。
หมวดเซนไหนคะ小雪想不想要个惊喜？
想啊想想想想！
过来，过来找妈妈。
哦吼！
啊，可能我在读 TV，你过来，妈妈给你看样东西。
什么东西啊？
小雪，มานี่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 มาสิมาสิมาสิ
什么东东？
อยากได้ของเล่นไหมคะ
哎哎！
อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร อ้าวดูทีวีแล้วรอดูนะ อินเทอร์เน็ตมา小雪这是什么
妈妈戴的帽子。
เนี่ยตัวเล็กตัวเล็กยังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่
哎呀！
เจเจก็รู้แล้วว่าอันนี้เป็นอะไรใช่ไหม ลองดูสิ
哎，好可爱！
ลองดูสิ ลองเปิดดูสิ มา
妈，
เอาใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อน
打开一下，哇，好可爱哦！
ใส่หมวกก่อน
妈妈帮我打开一下，还有这个，哎，小圣诞树耶！
อ่ะใส่หมวกก่อน ป๊าป๊าแกะให้หน่อย แกะให้หน่อยค่ะ อันนี้เจียวซื้อที่เถาเป่ามานะคะ
อันนี้ นี่ผมก็ไม่รู้นะเกียวจัดการเองครับ
好可爱呀！
เกียวเซอร์ไพรส์
啊！
เกียวเซอร์ไพรส์เด็กสองคน
等一下，你要吃这个，这是谁的呀？
วันคริสต์มาส
แล้วลองใส่ก่อน ใส่หมวกก่อน
อ่ะ
谁摸？
อันนี้หมวกโอเคไหมใส่นะใส่ให้นะ
มีอันใหญ่อันนึงอันเล็กอันนึงนะของ
ฮะ
哈，
เออ
一个那个。
เหมือนกันนะมั้งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นของผู้ใหญ่อันนึงเด็กอันนึงอ่ะ
ฮะ
ใช่แล้วของชีชีใหญ่กว่านิดนึง
อ๋อ โอเค อ่า เพราะว่าปีนี้เราก็อยู่บ้านอ่ะป้าใส่ให้นะ
ใส่ไม่ได้หัวใหญ่เกิน
เดี๋ยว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 
ไม่ต้องใส่ลมไปขนาดนั้น
เดี๋ยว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 อันนี้จะดูของอย่างอื่น
ฮะ
เดี๋ยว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 
你的，
这是你的
不是不用的，
เดี๋ยว
不是这样玩的，
ไม่อย่าแย่งอย่าแย่ง
拿来玩的是。哎，你看这个小姐，
เออมันใส่ยากมันอันนี้ไว้อ่ะนี่มัน
อะไร 呀？
มัดผมไว้แกะนี่
มันใส่แบบ สงสัยใส่ลมไปไม่ได้อะใส่แค่นี้
ใส่ได้ใส่ได้มันติดนี่ไง
你帮我。
ติดเนี่ยมัดผม
ไหนของชีชีดูหน่อยสิเดี๋ยวกดดูของชีเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะใส่ให้
ใส่ได้มันติด
妈妈，
ที่ถือต้องบอกด้วยเขาจำไม่ได้เลย
打开ให้
มาม่าตะไคร้มาม่าเปิดให้หน่อยค่ะ
爸爸。
มาม่าเปิดโอ้ อันนี้ทั้งหมดซื้อมาจำได้ว่าประมาณ300 บาทเนี่ยทั้งหมดเนี้ย300 กว่าบาทน่าจะไม่ถึง400อ่ะ ซื้อที่เจียงยี่อูนั่นแหละยี่อูก็คือเป็นที่ผลิตสินค้าเล็กพวกนี้ เยอะ มาใส่ไป
จ้า
เดี๋ยวใส่เลยค่ะ ใส่ยังไงคะอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็น แว่นตา แว่นตา
ใส่สิใส่สิใส่สิ
ว้า
ใส่สิ ใส่สิคะ ไหนขอดูหน่อยยะ นี่แล้วนี่เป็นอะไรกระเป๋า
กระเป๋า
ใส่ขนมมา
ใส่ขนม
เปิดเลยเปิดเลยค่ะ
我要打开。
แกะกันไหม พ่อแกะให้
เดี๋ยวจะเก็บให้
แกะให้นะ
แล้วมีอันนี้อันนึงอันนี้คืออะไรอ่ะ
จะให้ตกแต่ง圣诞树ไป
อันนี้อะไรอ่ะ
圣诞树เล็ก
อันนี้อะไร
อันนี้ของสโนว์
อ่ะ
ต้องมัดแบบว่าต้องมัดตัวนี้
เอ๊ะ 不是这个不能啊。
มัดเลย
มัดอย่างเนี้ยให้มันเป็น
อ๋อไม่เดี๋ยวเผื่อใส่ของไงเดี๋ยวก่อน
แล้วอันนี้อะไรด้วยอ่ะอันนี้ใส่ตรงไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวค่อยมัด
เดี๋ยว พอดีซื้อ圣诞树圣诞树ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะป๊าป๊า圣诞树
ต้นคริสต์มาส
ใช่อันใหญ่ไม่มีที่เก็บเอาอันเล็กๆมา <laughs> เป็น
บ้านรกตอนนี้บ้านมีแต่ของ
บ้านโลก มีแต่ของกำลังซ่อนนั่นซ่อน
อืม
ถามหน่อยตรงอันนี้ใส่ตรงไหน
นี่อยู่ อันนี้ผิดพลาดนิดนึงเพราะว่าอันนี้เขามาตกแต่งต้อง
ไม่รู้สึก
ต้นใหญ่
คริสต์มาสนั่นแหละแต่มันตกแต่งต้องอย่างเดียวที่ออกไปตกแต่งต้องของเราข้างนอกก็ได้
อ่ะฮะ
เลยอยู่แล้วอ๋อ
แต่อันนี้ ต้องตกแต่ง
โอ้โ
นี่
ด้วยอะไร
ห
ตกแต่งได้เปล่าคะ
แล้วแว่นตกแว่นตกแว่นตก
爸爸，爸爸，
ใส่แว่นไว้ตรงนี้ก่อน
爸爸，这个不能拿着的，要一起的。姐姐帮你打开。
เดี๋ยวใส่แว่นไว้ตรงนี้ก่อน นี่ใส่แว่นไว้ตรงนี้ก่อนนะ อะไรอะไร
姐姐打开，
给我。
打开。
妈，我的开下。
妈，OK。
นี่อันนี้นี่ใครว่า
妈，
เสื้อนี่เป็นไง
อืม
หนู
หนู
妈妈帮我打开下。妈，ตกแจง
ภาษาไทยพูดยังไงคะ
妈妈给ให้
มาม่าแกะให้
โอ้จำเร็วเว้ย
ได้
เออจำเร็วเว้ย
谢谢来
妈。
给ให้
ซื้อของตกแต่ง มาเยอะเกิน
妈妈，อันนี้อะไร
มาม่านี่อะไรอันนี้อะไรอ่ะ这个是球球
这爸爸的。
这是彩蛋
妈。
ชีชีอันนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูในมือถือเดี๋ยวจะบอกราคาให้ค่ะจะได้ที่จริงซื้อที่จีนมันจะถูกกว่าอยู่แล้วแต่ เจียวรู้สึกว่าตอนที่เจียวซื้อมันถูกมากนะเดี๋ยวจะไปดูราคาให้ นี่ให้ดูราคานะคะ นี่ซื้อที่ยี่อูมาต้องคริสต์มาสนี่ประมาณ50
给你。
บาท อันนี้20 บาท แล้วก็ สายเนี่ย ที่เอามาตกแต่งอ่ะ หมุนนี้
ตกแต่งตรงไหน
ตกแต่งตอนไหนก็ได้เอาซื้อมา โอ้10 บาท โบใหญ่ๆนี่15 บาท กองเนี่ยถุงหนึ่ง
อันนี้ 玩玩具
กองนี่ถุงหนึ่ง6
吗？
อัน เป็นเท่าไหร่นะ
姐姐，
2.8 ก็15 บาทนะคะ
这是姐姐。
6 ชิ้น15 บาท
等一下啊。
แล้วก็แว่นตาของเด็ก อันละ25 บาท
这个
ประมาณนะคะ หมวกที่เจียวใส่เล็กๆ 1.2 หยวนก็ประมาณ7 บาทมั้ง
是你的，
แล้วก็หมวกของเด็ก 2 อัน
这我的，这爸爸的，
หมวกละ 25 บาท
这是我的。
ควรถูกมากกว่า ถุงอันนี้เท่าไหร่นะ7 7 8ประมาณ40 บาทถุงนี้
妈妈来这里，
หัวโตประมาณนี้ค่ะ
没带了，
ทั้งหมดเสียไป54 หยวน
来吧，
โอ้ไม่ถึง300ว่ะ ประมาณนั้นนะคะ
这是姐姐的，
ประมาณ250ไม่ถึง300ค่ะ
还有三个，
妈妈拿开。
这里，好吧，就放这喽。哎呀，哦，好漂亮！哎呀，不是放这里，不是用。
ที่จริงแล้วเราไม่ค่อยได้ฉลองวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ เพราะว่าคนจีนเขาไม่ ได้ฉลอง วันหยุดของคนต่างชาติ คิดว่าคนไทยเมื่อก่อนว่าจะใช่แต่ตอนนี้มัน โลกมันเปิดกว่าค่ะ ก็เลยคิดว่าให้เด็กรู้วัฒนธรรมของที่อื่นมันก็ดีเหมือนกันค่ะใช่ไหม
小鼓弄不上去，我李继涵也有一个这样，李继涵也没有把小鼓弄上去。
试一下咯，ลองดูสิคะ
刚才我弄，啊？嗯，我的手，
อ๋อ ตบมือแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
刚才姐姐弄我了。
没有弄没有弄，是你自己弄到小骨上的，ไม่เป็นไรเจ็บใช่ไหม
姐姐，
不是姐姐吹一下，吹一下，เป่าหน่อย
圣诞节快乐！
<laughs> แม่บอกว่าสุขสันต์วัน
哎，我过圣诞节了
คริสต์มาส
哎呀！
妈妈帮我。
เดี๋ยวค่ะอ่ะ等一下哦เดี๋ยวเสียเดี๋ยวส่งให้เสร็จมีอะไรให้ด้วย อันนี้เป็นผ้าปิดจมูกอะไร ผ้าปิดจมูกคริสต์มาสเนี่ยมีออกอย่างนี้ด้วยนะคะ อันนี้เพื่อนแนะนำซื้อก็เลยซื้อมาสนุกดี ใส่ ให้มันเข้าเทศกาล
นั่นใครมาเอา candy ให้
อันนี้ใส่ในถุงของตัวเองไหมคะ
โอเค
เดี๋ยวได้มาพับให้ก่อน โอ้ยสนุกดีว่ะ เหมือนเด็กเลย ป๊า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 ใส่ มีอันหนึ่งขอยืมของซีซี นี่แล้วมาม่ามีของขวัญให้ด้วยนะ แต่พอดีอันนี้เป็นช็อกโกแลตอ๋อได้ยินละ <laughs> ไม่อยากให้กินเยอะก็เลยซื้อแค่กล่องเดียว ให้กินสองคนเป็นชุดนี้เลย小雪你看小雪你看这是啥？这是啥？小雪
ที่เหรอ
这是啥？ถ้าบอกว่าเป็นของธรรมดา小雪จะไม่สนใจนะว่า ถ้ามาม่าบอกว่าอันนี้เป็น ช็อกโกแลต
巧克力，我要吃巧克力。
พูดภาษาไทยสิ
หนูจะ吃巧克力。
หนูจะ吃巧克力เหรอหนูจะกิน
ใช่ หนูจะกิน
กินอะไร
巧克力。
ช็อกโกแลต
跳楼。
ชอบ
巧克力。
ชอบเลยช็อกโกแลต
巧克力。
โอเค
หนูจะ吃巧克力。
โอเค แต่ว่ามาม่าซื้อของให้เราไม่ได้ขอบคุณมาม่าเลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ขอบคุณยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอามือ
ขอบ
ไหว้ด้วยมือ
คุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค
ขอบคุณปวดตรงไหนอ่ะ
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
ปวดตรงไหน
ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม
อ่ะโอเคใช้เล็บมือ
ใช้เล็บมือ ซีซีรู้ไหมวันคริสต์มาสเป็นวันอะไรของฝรั่งคะ
ไม่รู้
ก็เป็นวันปีใหม่ไง
ปีใหม่
ปีใหม่ค่ะ
ฮะ
ก็เหมือน春节ของคนจีน
不要看
กับ สงกรานต์ ของคนไทยใช่ไหมคะ是他们的新年啊，人家都说
啊。
Merry Christmas and Happy New Year，对不对？
嗯哼，嗯。
一天只能吃一颗，好不好？里面还有一个帽子是给爸爸的，
我就知道，
อันนี้ให้ป๊าป๊า
爸爸，你好，爸爸，
ป๊าป๊ามาใส่หน่อย
耶稣，他爸爸写的我现在课，
ป๊าป๊าใส่แล้วหมุนเซนไนโคทำไมคะ
มีหนวด
มีหนวดด้วย ป๊าป๊านั่งตรงนี้หน่อย
แต่หนวดไม่หายนะ
อ๋ออันนี้เป็นช็อกโกแลตใช่เป็นช็อกโกแลตอย่างนี้
可以。
แต่ว่า
เอาสีแดงก่อน
ไม่ต้องไม่ให้กินเยอะนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย
我要这个味道。
โอ้นี่เหรอ
ไม่ให้กินเยอะนะคะวันหนึ่ง2 เม็ดนะคะ一天只能吃2颗好吗？
手呢？给妈妈一个，
啊，ขอบคุณค่ะ一天只能吃2颗可以吗？
给妈妈一个。
OK OK 啊，谢谢。มีคนนี้ชอบแบ่ง ถ้ามีของกินเขาจะแบ่งให้คนอื่นก่อนทำไมรับป๊าป๊าจัง
งามงามงาม ผมก็
这里才是。
一天只能吃2颗好吗？ให้กิน2 เม็ดเองนะ自己拿2颗เอาอันไหนเอาอันไหน
妈妈的是อันนี้
มามาเอาอันเดียวมามาเอาอันเดียว
เอาสองอันสองอัน
ค่ะ โอเค
妈妈帮我打开一下这个。
ให้ป๊าป๊าเปิดให้สิ
จะกินแล้วเหรอ
ให้ส่งป๊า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 ส่งผง
อันนี้ส่งผม爸爸
เออ
อันนี้
ผมอยู่
อันนี้
ผมยุ่งเหรอ ไม่เห็นอ๋อนี่
นี่ฉ่ำไหม
แกะแกะโอ้ยมีข้างในโอ้มีข้างในอีกสอง
อันนี้อันนี้
อ้าวก็กินวันหนึ่งสี่แล้วสิ
อ้าว อะ ไม่ได้มากต้องลดเหลือหนึ่งซองมากโอ้โห
อ๋อเข้าปากเลยเหรอ
哈哈哈！
อร่อยไหมคะ
啊，เปิดไม่ได้เนี่ย
นะ เออโอ้ระวังมันมีสองเม็ดอยู่ในนี้
ไหนไหนไหนจีจีลองชิมว่าเป็นรสชาติยังไง บอกหน่อย
มีแค่หนึ่งค่ะ
มาม่ากลืนน้ำลายเลย
เอ้า เอ้าทำไมของที่จริงมีหนึ่งเม็ดแสดงว่าเอ้ยแสดงว่าอันนั้นมัน
เล็ก
เอ้ยที่จริงมีหนึ่งเม็ดหมดเลย
อ้าว
ที่จริง
ทำไมของชาเชเป็น2 เม็ดอ่ะ
เออ ผมใส่ผิด
อ้าว
เนี่ย
คนนี้
<laughs> ต้องซื้อหวยนะครับ
ซื้อหวยซื้อหวย
แพงเลยนะครับแพงเลย
小雪你运气好好笑一下耶
วันคริสต์มาส เนี่ยสองเม็ดเนี่ยมีเม็ดเดียวหมดเลยเนี่ย
ทุกวันมีเม็ดเดียวอะ
จับเนี่ยเออเฉพาะอันเนี่ยที่เอามาให้มีสองเม็ด
ไหนเปิดดูหน่อยสิมันเป็นช็อกโกแลตแบบไหนอะ
เออ
อันนี้ก็เห็นอันนี้ที่จริงนะทั้งช็อกโกแลตทั้งผ้าปิดจมูกคือเจียวเห็นเพื่อนแชร์ในวีแชทอะแชร์ในวีแชทก็เลยซื้อไง
WeChat ก็เหมือนไลน์ของไทยอะนะ
อืม ไม่ได้ไปหาเองนะ
อืม
รสชาติเป็นไง ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิไม่เห็นข้างในเลยอะอ้าวทำไมเอฟมาเอาอีก
อืม
ไม่ได้แล้วนะ
ทำไมเอฟ
เหรอได้
อ้าว
เอ้าขอโทษ
ทำไมเอฟ
爸爸ทำให้
ได้ได้
อ้าวไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ให้จีจีบอกรสชาติเป็นไงจีจีกินยัง
วันสุดท้ายนะอันสุดท้ายนะ
อันสีแดงไม่ค่อยอร่อย
อันสุดท้ายนะคะ
ไม่ถึงไทยไม่ค่อยอร่อย
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายโอเคเอาไปแล้ว
หนูด้วย
เอาอันสุดท้ายก็เอาไปแล้วเว้ย
หนูด้วยอันสุดท้าย
โอเคปิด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 เลยอย่ากินแล้วเจ็บคอเจ็บคอ什么太远
爸爸打
อันนี้เขาเรียกว่า黑松露巧克力
爸爸打开
เฮ้ยโซลู
ก็คือที่มัน
爸爸打开
เฮ้ยนี่จะกินอีกเม็ดหนึ่งแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าอันสุดท้ายอันสุดท้ายก็เอฟไปเอาละ
เดี๋ยวเอาอีกเหรอให้ได้ไหม
ก็ให้ไปเถอะเดี๋ยวกินน้ำเยอะๆนะคะ
อืม มามาเดี๋ยวทำให้
เยอะๆนะคะ
อืมอืมโอเค อืม รู้ยังว่า
อร่อย
นี่ผลิตจาก
อร่อยดีค่ะ
อันที่สีดำอันที่สีโค
นะ
เรายังไม่ทันดู
แนะนำป้า 看一下
อันนี้ออกไปแล้ว เออ
这个结
看一下啊
นั่นแหละ
เอาไปทำกล่องเลยเหรอเดี๋ยวขอดูนิดนึง
我开一下
ขอดูนิดนึงขอดูนิดนึงค่ะ
我让
เดี๋ยวดูแล้วอ่ะรู้เรื่องไหมคะเดี๋ยวดูแล้วค่อยเอาไปเก็บนะคะขอดูนิดนึง <laughs> ไม่ต้องมองแล้วไม่ต้องมองแล้วไหนก็小朋友อันนี้เป็น小朋友เหรอผลิตจาก
我
โอ้เดี๋ยว
看一下。
อ้าว ขอดูหน่อยค่ะ
ดู
ดูมาจะดูตัวหนังสือนี่ เจ้อเจียง
อ๋อผลิตที่จีนนั่นแหละ
杭州
อืม
เป็นแบรนด์ของ อันนั้นแหละแต่ก็อร่อยนะ
เป็นแบรนด์
โอเค
แบรนด์โรงงานธรรมดามั่ง
แล้วอันนี้ซื้อแบบว่าคือซื้อ เพื่อนแชร์ก็เลยซื้อเข้าไปซื้อมันก็ไม่แพงนะ
อืม
可以吃。
คิดว่าน่าจะ250 บาทอะกล่องเนี้ย
อ๋อ
不可以吃。
อ๋อ
250 บาทค่ะ
妈妈休息的时候可以。
อ๋อ
จะใส่ให้ป๊าป๊าเหรอ
เอ๊ะใส่ยังไงว่าป่าใส่แว่นนี้อยู่ เอาออกเหรอ
เอา
还有三
เอาออกว่าป่าไม่เห็นแล้ว
สลับด้าน
妈妈还有三个鼓，谁要拿？
เอาออกว่าป่าไม่เห็นแล้ว อืม
嘿，爸爸，爸爸เอาอันนึง爸爸เอาสีแดง
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
妈妈สีเหลือง
อันนั้นสีทองค่ะ
ทอง
มา
มา เดี๋ยวอันนี้ให้หน่อย
เก็บของเข้ากระเป๋าใช่ไหมเออว่าป่าฝากพี่ซีเก็บ
เก็บเอง
ไม่เดี๋ยวว่าป่าเก็บแล้วจะหายอ่ะเก็บ โอเค
แล้วต้องบอก ทุกคนว่ายังไงนะ
Merry Christmas。
สอน 小雪หน่อยสิ
อ่า
是学生，
พูดดิ
我不会说，不会说。
แม่
เขาบอกว่า说说快点说
แม่พีซีสอน
妈妈给你吃巧克力呢，你还不说？要说什么？ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เขายังไม่รู้จักวันคริสต์มาสเนาะ
ใช่ใช่เขายัง
เออเขายังไม่รู้จัก ยังเด็กอยู่
เหมือนเฉยๆ
เออ
เขาตื่นเต้นกับของเล่นกับของกินมากกว่า
เออ เขายังไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไร อืม
วันนี้
เออเออไม่เออใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วไง จะเก็บแล้วเหรอคะ นี่สามคนนี้พอดีใส่สีเขียวกับสีแดงหมดเลย
อืม
ตั้งใจใช่ไหมคะที่จริงไม่รู้นะคะเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าวันนี้เจียวจะเอาของมาให้
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ เออไม่ได้ตั้งใจพอดีเป๊ะเลย อืม
จะค่ะมามาอ้าวทำไมเอาช็อกโกแลตออกมาหมดแล้ว
เอาออกมาแล้ว
เอามาอีกแล้ว
โอ้
อ้าว
แกะแบบฉีกเลยกล่องเสียเลย
อ้าว ทำไมอย่างนี้ ขอถ่ายรูปหนึ่งได้ไหมคะ
ไม่กินได้อีกวะเนี่ย
ขอถ่ายรูปหนึ่งได้ไหมคะ มาจีเจี๊ย
อ้าว
อ้าว
ตกอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
คนหนึ่ง爸爸ตกคนหนึ่ง小雪ตก
ไม่เป็นไรมันอันนี้
อะไร 爸爸ทำให้
ไม่อันนี้เดี๋ยว
เอาไปให้爷爷กินอันนึง去给爷爷尝一下你的圣诞礼物好不好吃吗？
什么是他？
อ้าวทำไมต้องฉีกนี่แบบเปิดให้เขาหน่อยสิ
我们一起的这个。
อ่ะให้爷爷ให้爷爷
爷爷，爷爷。
爷爷吃一个圣诞巧克力是吧？
OK，爸爸给嗨。
นี่ก็มีค่ะ ซัมเมอร์ก็มีหมวกค่ะ แต่คิงชักเล่ไม่ได้นะคะใช่ของหมามาเอาไปให้ซัมเมอร์ใส่เถอะของหมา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 ใส่เล็กเกินฮัลโหล小雪搞一下再见，小雪小夏再见，
อันนี้ของหม่าม้าเหรอ
再见个。
再见。 วันนี้ก็แค่นี้กันแล้วนะคะ กินก็กินแล้วต้องไปกินน้ำแล้วนะคะจีเจี๊ยบบ๊ายบายทุกคนหน่อยโอเคอย่าลืมกดอะไรนะชีชี
Subscribe
สามก็อัน还有什么กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
看到礼物。
圣诞礼物ของขวัญ圣诞ของขวัญคริสต์มาสวันจันทร์ถึงวันศุกร์ป๊าป๊าจะมีวิดีโอสอนการหาเงินออนไลน์นะคะ ถ้า
没有。
สนใจก็อย่าลืมติดตามนะคะโอเควันนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย